หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux หรือยัง ถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ID Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ โอ้ฮัลโหลคือตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยกะว่าจะมาคลิปรีวิวผลสั่นมืดนั่นเองนะหรือว่าผลสั่นแบบว่าที่แบบว่าเอาไปจุติแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จุติไปตอนที่ผมไลฟ์สดนะแต่ว่าตอนนี้คลิปไลฟ์ผมลบทิ้งไปแล้วแหละเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ ก็เลยทำให้แบบว่าไม่มีคลิปไลฟ์คลิปนั้น แต่วันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของผลสั่นระดับมันเป็นผลระดับ legend ที่ผมเอาไปดีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือว่าเอาไปแบบว่าจุติเป็นผลมืดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผลสั่นเนี่ยเป็นระดับlegendary เหมือนกันเหมือนกับผลแสงเลย
Okay.
ซึ่งการที่จะทำสีม่วงได้เนี่ยก็มีโอกาสติดค่อนข้างน้อย ซึ่งสำหรับคนไหนที่สงสัยว่าสั่นสะเทือนเนี่ยจะทำเป็นผลความมืดยังไงอ่ะก็ไปดูคลิปนี้นะเพื่อนๆคลิปที่สอนทำผลแสงมืดนั่นเองนะก็วิธีทำเหมือนกันเลย แต่ว่าใช้เป็นผลสั่นสะเทือนแทนซึ่งผลสั่นสะเทือนก็จะเป็นประมาณนี้ นี่หน้าตาผลสั่นสะเทือนอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องที่ให้มาในไลฟ์สดด้วยนะแต่ของผมมีผลสั่นมืดแล้วไงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอยู่แล้วโอเคนะเพื่อนๆก่อนอื่นเลยผมคิดว่าก่อนที่เราจะมารีวิวผลสั่นเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคนมา test damage ให้เราไงผมไม่รู้ว่าจะเอาใครมา test damage ให้ผมดีผมก็เลยแบบนึกขึ้นได้ว่าเออว่ะผมมีแบบว่าตำแหน่งสุดยอดอย่างกับเทนเม็ดส้มมาช่วยผมในการ test damage โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะทักหาเทนเม็ดส้มให้เทนเม็ดส้มเนี่ยมาช่วยอันนี้ผมขออนุญาตทักหาเทนเม็ดส้มมาหนึ่งนะว่าเทนเม็ดส้มเนี่ยว่างมาเป็นเรียกว่าอะไรมาเป็น dummy ผมหรือเปล่าโอเคเทนเม็ดส้มอ่านละผมทักไปบอกเทนเม็ดส้มแล้วว่าต้องการแท้งมารับมาเป็น dummy ให้กับผมนะในการ test damage นะซึ่งตอนนี้เหมือนว่าเจ้าตัวจะยังไม่รู้ว่าที่ผมหมายถึงอะไรนะโอเคซึ่งตอนนี้ Frog Dis ตอบมาแล้วแม่ฟูดเหรอใช่ Join this เนี่ย Join Discord บอกเลย Join Discord ต้องการเทนเม็ดส้มนะ coming เนี่ย coming ไอ้คำ เทรนเม็ดส้มเทรนเม็ดส้ม มาเลยมาเนี่ยเทรนเม็ดส้มเนี่ยเขาไม่ยอมมาทีนะตอนนี้
1 hour later.
โอเคครับสวัสดีเทนเม็ดส้มด้วยครับ
ว่า
เทนเม็ดส้มมาช่วยเป็นตัวรับตีน test damage ให้ผมหน่อย
เหี้ยแต่ผมเวล แต่ผม700นะเลือด
อะไรแทงมา test damage หน่อยผลสั่นไง นั้นจัดคลิปยังไงอะถ้าเทนเม็ดส้มไม่มาเป็นตัว test damage ให้
โอ้ลองกับบอทไม่ได้
ลองกับบอทที่ไหนบอทมันไม่ถึกเท่าเทนอยู่แล้วเทนเม็ดส้มนี่ตัวถึกสุดละ
ไอ้เหี้ยกูเลือด700
นี่ไงเทนเม็ดส้มเข้ามาแล้วจอยมาไหนเทนเม็ดส้มอยู่ตรงไหนวะเกิดไหนโอเคครับแล้วตอนนี้ผมเรียกฟ็อกทีสมาได้แล้วไง
ไอ้เลือด
อันนี้เปิด PVP ไว้ยังนี่เดี๋ยวปิดอยู่พอที่ช่วยสังเกต damage นะตอนเวลาที่ผมตีฟ็อกทีน่ะอาจจะรีวิวเป็น skill นะได้แต่ก่อนที่จะ test damage ฟ็อกทีขอรีวิวแบบว่าเป็น skill พื้นฐานนะโอเคสำหรับ skill เนี่ย skill ตัว Z นะเพื่อนๆจะชื่อว่าWorld Destroyer นะเป็นการชาร์จประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นการต่อยไป
เออ3,802 damage
นั่นแหละโคตรแรงนะก็โคตรแรงนะถ้าเทียบกับผลแสงนี่ผลนี่ถือว่าแรงมากแต่ว่ามันระยะมันไม่ใช่อ่ะต่อไปเป็นทางด้านของท่าตัว X Quaking World นี่ไง อ๋อพอที่ปิด PVP อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งต่อไปเป็นท่า4นะอันนี้จะชื่อว่า Duel Darkness ถ้าเป็นทางด้านของแบบไม่ได้เอามาจุติเป็นสีม่วงเนี่ยมันจะอีกชื่อหนึ่งมันเหมือนมันเปลี่ยนชื่อนะ นี่ประมาณนี้ โบง
4,380
โอ้เท่เห็นไหมผมบอกแล้วว่าที่แท้งไหวทำไมจะแท้งไม่ไหว
โอ้ กูตายสองรอบ
โอเคต่อไปเป็นท่าตัว V นะเป็นท่าที่แบบว่ามี cutscene ด้วย cutscene โคตรเท่อะ Inverted Reality นี่แต่ละท่าถือแบบนี้เท่จริงนะแล้วก็ทุบ โบง
4,909 damage
เฮ้ยมันสุดอยู่นะโอเคต่อไปขอลองเปิดฮาคิแล้วลองใช้ skill ใส่ดูนะอ่ะรอบนี้ลองดูท่าตัว Z ปังอู้
7,508 damage มั้ง
7,500 7,500อันนี้คือ stat ที่มีนะอันนี้คือ stat ที่มีคือฮาคิอยู่ที่651นะแล้วเป็น Devil Fruit อยู่ที่1081เท่านั้นแต่ว่า damage นี่ค่อนข้างแรงเลยไปเป็นท่าตัว X Quaking World บง
เหี้ย10,000 damage เหรอ
8,000 8,000ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้หมื่นเลยเหรอไม่ใช่ 8,000 เหรอ
เอาใหม่ดิ
ได้เดี๋ยวรอ cooldown หนึ่งนะ ผมคิดถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้เหมือนจะประมาณ 8,000 มั้ง
แต่10,000ก็แรงไปมั้ง
โบง
8,000 8,141
โอ้ดีไม่ดีถ้าตัว V นี่หมื่นเลยนะ อู้แรงนะหมื่นนี่คือแรงมากสำหรับสายผลนะอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ item บวกผลเยอะขนาดนั้นนะผ้าคลุมนี้บวกแค่15เองไม่ใช่20ไปเป็นท่าตัว C นะ Duel Darkness
ดูไม่ทันไว้เหี้ย
8,000 เท่าไหร่วะเมื่อกี้เห็นว่า8เป็นเลข8นะมันน่าจะประมาณ 8,600 ไหมถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะ 8,600 ขอเวลารอ cooldown ไปหนึ่ง
เอาจริงตอนตัดก็น่าจะรู้นะ
นี่ไง บงใจพูดในคลิปเลยไงเลยขี้เกียจตัด เท่าไหร่วะ
8,200มั้ง
8,200หรอไม่ใช่ 8,600 หรอวะผมเหมือนเห็นเลข6เลย
เอาใหม่ดิอยาก
<laughs>
มันดูยากว่ะทำไมมันเร็วอย่างวะ
สังเกต
เออ 8,700
8,700 ไม่ใช่มัน stat เพิ่มแล้วมันเพิ่มเหรอตอนแรกเหมือนเห็น 8,600 ไงไม่รู้มาต่อไปมาดูท่าตัว
อาจจะเพิ่ม
V ดิท่าตัว V อะรอบนี้เปิดหาเคลียร์ น่าจะ 9,000 เกือบหมื่นไหม
9,800มั้ง
9,800เลยอะโคตรแรงเนี่ยแป๊บนึงนะเลือดผม 50,000 ถ้าโดน5ทีก็ตายแล้วแต่ว่าประเด็นคือไม่จะได้ใช้หรือเปล่าเยอะขนาดนั้นง่ายๆแค่นั้นเลยว่าจะไม่รีวิวคือมันเป็นผลใหม่ด้วยแหละนะมันเป็นผลใหม่ที่เพิ่งมาด้วยตอนนี้สำหรับอัปเดตที่เพิ่งผ่านมานะเดี๋ยวจะอธิบายฐานะของอัปเดตที่มานิดนึง อัปเดตที่มาก็จะมีโค้ดมาใหม่ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดนะโค้ดที่แจกจะมีทางด้านของอัปเดต1อันนี้โค้ดนี้จะได้เป็นโทเค็นประมาณ5โทเค็นเอ้ยโทษโค้ดที่ได้ประมาณ5โทเค็นต่อไปอีกโค้ดหนึ่งเป็น 10K อัปเดต 10K เอ้ย 10K ไลท์นี่จะได้เป็นทางด้านของ EXP คูณ2แล้วก็เป็น 20K ไลท์อันนี้ก็จะได้เป็นทางด้านของคูณ2เหมือนกัน นี่
Okay.
ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีบอสตัวใหม่ที่แบบว่าต้องอัญเชิญเพื่อไปตีนะในพีระมิดนะอยู่ข้างบนเลยเดี๋ยวพาไปดูเล็กน้อยแล้วก็เวลาที่เราตีบอสตายเนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของ Legendary Axe นั่นเองซึ่งผมก็ยังไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าแค่แบบว่ามีคนได้มาแล้วเดี๋ยวว่าจะยืมมารีวิวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวไว้วาดปกคลิปเสร็จเราค่อยอัดคลิปอีกทีหนึ่งอันนี้ยังวาดปกคลิปไม่เสร็จเพิ่งวาดแค่ปกคลิปรีวิวผลความมืดไม่ใช่ความมืดดิผลสั่นมืดเสร็จนะถือว่าคนมีน้อยมากเพราะว่าคนไม่คิดจะทำมันแบบว่ามันบินไม่ได้เหมือนผลแสงคนก็เลยทำน้อยนะโอเคสำหรับทางด้านของการเข้าพีระมิดเนี่ยเห็นว่าทุกคนสังเกตบอสอาร์บิทอยู่นี่เราต้องวิ่งมาด้านหลังตรงนี้เลยซึ่งจะอยู่อันที่2นี่เห็นปะแล้วก็นี่ตรงนี้เลย
Okay.
วิ่งเข้าไปฟืบ ตอนนี้เหยียบปุ่มตรงนี้แล้วเราก็จะมีลิฟต์พาเราลงไปข้างล่างนั่นเองนะนี่เอาเด้งตกมาอย่างนี้เลย พอเราตกมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาชิ้นส่วน fragment มาใส่นะซึ่งเวลาที่เราจะทำ fragment ก็คือการตีบอสน่าจะมี4ตัวก็เป็นบอสลิงเยติอดูบิสแล้วก็เป็นทางด้านของบอสสกายเปียซึ่งตี4บอสนี้จะมีโอกาส drop fragment เอา fragment 4อันไปแลกนะแล้วก็ได้ Desert Key เอา Desert Key มาใส่ตรงนี้แล้วก็จะได้ตีบอสนั่นเองซึ่งผมมีบรรยากาศของการตีบอสให้ท่านผู้ชมดูอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคลิปให้ดูนะเพื่อนๆให้เอา key เนี่ยมาใส่ตรงนี้ นี่ให้เอา key มาใส่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวรอทุกคนลงมาก่อนนะคนไหนยังไม่ลงมาลงมาด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะใส่แล้วนะ ฟืบเรียบร้อย ไอ้น้องได้ตีแล้ว อู้ มองไม่เห็นบอสเลยแต่บอสตีอย่างเจ็บเซิร์ฟเต็มแล้วใช่ไหมเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
โอ้ เอ้า
อ๋อตอนแรกนึกว่าบอสตายแล้วเห็นแม่งเวลเด้งกัน
<laughs> ตาย
ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยสำหรับคลิปที่ผมเนี่ยว่าเอามาตีบอสโชว์นะก็ส่วนในคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่เอาเทนเมส้มมา test damage ให้กับผมเฉยๆผมว่าอยากจะเช็ค damage ไงว่าเทนเมส้มจะถึงแค่ไหนกันเชียว เห็นปะเอ้ยเนี่ยเอ้ยตีเทนเมส้มไม่เข้าเฮ้ย
เหี้ยเกิดใหม่ไอ้น้อง
เอา <laughs> เอาหายเหรอ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมไปละ บาย